สวัสดีครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมากินข้าวแห้งนายเล้งกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีนะ ข้าวแห้งที่นี่ก็จะเป็นเจ้าดังนะครับผมก็จะมีสาขาที่กรุงเทพด้วยนะ อีกสองสาขานะครับผม
Wow!
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศบริเวณร้านนะครับ คนเต็มไปหมดเลยนะ อันนี้ก็เป็นเมนูของทางร้านนะ ก็มีหลายเมนูเลย แต่ที่ผมสั่งไปก็เป็นข้าวแห้งรวมมิตรนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะ ว่าจะใส่อะไรลงไปราดบนข้าวนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมนูเด็ดนะ ก็จะเป็นคางกุ้งนะครับ แนะนำเลยว่าต้องลองนะ นี่ก็จะเป็นสาขาของเขานะ มีทั้งหมดสามสาขา แต่ที่เรามากินก็จะเป็นสาขาหัวสะพานบ้านบึงนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะว่าข้าวแห้งที่เราสั่งหน้าตาเป็นยังไง แล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างนะครับผม รอสักครู่ ขายดีจนมีน้ำของตัวเองนะ โอเคข้าวแห้งของผมมาละเดี๋ยวลองชิมดู ข้าวแห้งต้องกินกับเต้าเจี้ยวนะ แล้วก็พริกน้ำปลาพริกน้ำปลาที่นี่จะออกรสชาติเปรี้ยวๆคล้ายๆซีฟู้ดนะ เมื่อกี้ผมลองชิมแล้วอร่อยมากๆนะครับผม ก็กินอิ่มแล้วท้องจะแตกเลยนะครับผม กินข้าวแห้งรวมมิตรไปหนึ่งเนาะ แล้วก็น้ำเปล่าขวดหนึ่งนะครับ ทั้งหมดหกสิบบาทนะ ราคาก็ไม่แพงนะครับผม คุณป้าก็บริการดีนะ โอเค ใครที่แวะมาที่บ้านบึงนะครับ จังหวัดชลบุรีก็อย่าลืมมาแวะร้านนี้นะครับผม เด็ดจริงครับผม โอเค เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ทริปหน้า ถ้ามีอะไรสนุกๆแล้วก็ถ่ายมาให้เพื่อนๆชมกันใหม่นะครับ สำหรับทริปนี้ขอกล่าวคำว่า bye bye see you.